มอบความรักให้ความหวัง โครงการมอบทุนการศึกษา ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของสภาพครอบครัว อาสาสมัครฉือจี้ ไม่เพียงมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนปีละหนึ่งครั้ง หากยังไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้เข้าใจถึงสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขา จึงทำให้เราได้รู้จักกับครอบครัวเด็กดี ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน สามพี่น้อง ย่า หญิง และยอด จะแยกย้ายไปเก็บขยะรีไซเคิลตามตรอกซอกซอยใกล้บ้าน มาเก็บรวบรวมและคัดแยกเป็นประเภทตางๆไว้เพื่อรอขาย
ลำบากไห่มแบบเนี้ยไม่ครับทำไมคิดว่าไม่มันไม่ลำบาก อาชีพสุจริต อืมน้องยอดคิดว่ายังไง อายไหมแม้ว่าเขินไหม
ไม่ครับ ไม่
แม้ต้องคลุกคลีอยู่กับความสกปรก รายได้ก็ไม่มากนักแต่อย่างน้อยยังพอช่วยค่าน้ำค่าไฟได้บ้าง และทั้งสามยังตั้งใจจะทำต่อไปอย่างไม่เขินอาย
พวกอย่างนี้นะคะ อันนี้อย่างขวดเนี้ยก็จะเป็นพวกขวดเหล้าก็จะเป็นใส่ใส่เหล้า
แล้วทำไมเราต้องเอามาใส่กล่องอะคะ
เอามาใส่กล่องเพื่อที่จะทำให้มันได้ราคาเยอะขึ้นครับ ดีขึ้น ใส่กล่องก็จะกลายเป็นเก้าบาทครับ
ไม่เพียงขยันหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว ยังทำงานบ้านได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เพื่อหวังให้พ่อแม่ที่เหน็ดเหนื่อยทำงานมาทั้งวัน ได้ชื่นใจกับภาพความสะอาดเรียบร้อยของบ้าน และอาหารอร่อยๆที่พวกเขาเตรียมไว้ให้
ทำให้เราเป็นคนที่แบบว่าแบ่งเวลาไปในตัว ทำให้เรารู้การแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตแต่ละวัน
การเก็บขยะรีไซเคิลและการทำงานบ้านล้วนเป็นสิ่งที่พ่อแม่ปลูกฝังพวกเขามาตั้งแต่ยังเด็ก เพราะเห็นว่าชีวิตคือความไม่เที่ยง จะดีแค่ไหนถ้าลูกสามารถดูแลตัวเองได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อย
สอนให้ลูกพึ่งตัวเอง สอนเขาอย่างนี้ตลอดว่าพวกหนูอ่ะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะ ถ้าเกิดวันหนึ่งขึ้นวันหนึ่งขึ้นมาพ่อแม่ตายหมด อย่างที่เราเห็นในข่าวอย่างเงี้ย
เมื่อผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แม่จึงต้องเลี้ยงดูลูกทั้งสามเพียงลำพัง มีรายได้จากการขายของในแต่ละเดือนซึ่งก็ไม่มากนัก ทางโรงเรียนจึงเสนอขอความช่วยเหลือจากฉือจี้
เพราะว่าทุนอื่นๆเนี่ยคือเราส่งเขาจะต้องคัดเลือกเกรดเฉลี่ยของเด็ก แต่อันนี้พอรู้สภาพครอบครัวแค่นั้นเกรดเฉลี่ยไม่สำคัญ เขาก็มีความรู้สึกว่าในชีวิตเนี้ยเขาก็ยังมีคนที่ดูแลเขาอยู่ เมื่อทราบว่าเด็กคนไหนที่ครอบครัวมีปัญหาแล้วก็ยากจน ก็ยังมาติดตามที่จะดูแลอย่างต่อเนื่อง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของนักเรียนที่ทางมูลนิธิได้เข้ามาให้การช่วยเหลือ นะครับ ซึ่งนอกจากจะให้ทั้งเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ยังได้มีการให้ความช่วยเหลือพิเศษไปถึงครอบครัว เป็นสิ่งที่ช่วยที่ที่สาเหตุนะที่ต้นเหตุจริงๆครอบครัวสามารถอยู่ได้ เด็กก็จะสามารถได้เรียน แล้วก็เรียนได้อย่างมีความสุข
อาสาสมัครจึงพิจารณารับดูแลต่อเนื่องจนกว่าพวกเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
รู้สึกดีใจค่ะ ที่มีที่ที่มีสังคมยังมีสังคมดีๆช่วยเหลือครอบครัวที่ยากไร้อยู่นะ เพราะว่ามัน มันรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
อาสาสมัครฉือจี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากการช่วยเหลือครอบครัวนี้จะทำให้พวกเขามีกำลังใจมุ่งมั่นเล่าเรียนอย่างไร้กังวล